ก่อนจะเป็นผู้นำยาวนานที่สุดในกัมพูชา ฮุนเซนต้องหักหลังใครบ้างเพื่อขึ้นสู่อำนาจสูงสุด หนึ่ง เขมรแดง ฮุนเซนเคยเป็นสมาชิกเขมรแดง แต่ในช่วงที่พรรคเริ่มกวาดล้างภายใน ฮุนเซนหนีข้ามชายแดนไปเวียดนามเพื่อเอาชีวิตรอด ถือเป็นการละทิ้งอุดมการณ์ของขบวนการเดิม และกลายเป็นพันธมิตรของอดีตศัตรู สอง เจ้านโรดมรณฤทธิ์ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก พรรคของเจ้ารณฤทธิ์ชนะการเลือกตั้ง ฮุนเซนไม่ยอมรับผล และพยายามแบ่งแยกดินแดน ทำให้เจ้านโรดมรณฤทธิ์ยอมให้เกิดรัฐบาลผสม และมีนายกรัฐมนตรีพร้อมกันสองคน โดยเจ้ารณฤทธิ์เป็นนายกคนที่หนึ่ง แต่แล้วในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฮุนเซนก็ทำรัฐประหาร ขับไล่เจ้ารณฤทธิ์ออกนอกประเทศ แล้วครองอำนาจแบบเบ็ดเสร็จจนปัจจุบัน สาม คู่แข่งในพรรคตัวเอง ในหลายช่วงเขาถูกวิจารณ์ว่าขจัดผู้มีอิทธิพลในพรรคประชาชนกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นการบีบบังคับให้ลาออก จับกุม หรือใช้อำนาจรัฐจัดการแม้จะเคยร่วมทางกันมาก่อน สี่ เพื่อนรักอย่างทักษิณชินวัตร แม้เคยนับถือกันเป็นพี่น้อง และให้ที่พำนักช่วงลี้ภัย แต่ตอนนี้ความสัมพันธ์จากรักเริ่มกลายเป็นแค้น หลายฝ่ายมองว่าอาจเกิดความขัดแย้งเรื่องธุรกิจและผลประโยชน์ทางการเมือง คุณคิดว่าอะไรทำให้คนคนนี้หักหลังได้ทุกคน ไม่เว้นแม้กระทั่งเพื่อนรักของเขา คอมเมนต์บอกเราหน่อยค่ะ